สวัสดีค่ะ บอกแม่ลินมาอยู่ตรงนี้แล้ว รอแม่ลินอยู่
อ๋อที่มารอนี่คือมารอแม่ลินใช่ไหม
จ้ะ เดี๋ยวแม่ลินมาเดี๋ยวเจอกันที่นี่เลย จ้ะ
<laughs>
ติดจรวดเลยนะ ขับบินมาเลยบอกแม่ลิน
เอ้ยแข็งแรงแล้วสิ แข็งแรงแล้ว โอ้สาธุ
สดใสแล้วหน้าตาสดใสแล้ว
เป็นไรไม่สบาย
ไม่สบายน้ำมูกไหล
ครับครับโอเคพี่ เดี๋ยวมาเจอกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากี่โมงนะฮะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเขามานะ
เตรียมของอยู่
เตรียมของอยู่โอเค
เดี๋ยวต้องไปรับ FC เดี๋ยวที่เนี่ย ยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
เอาเขายังมาส่งไม้กวาดอีก โทรมากันยัง
โทรถามเลย
ไม่กวาดมายัง
ส่งให้เขาลง โอนตังให้หรือยัง
อ๋อแกโทรมานี่หว่าเมื่อกี้พี่เหมือโทรมาก่อน
ภารกิจเยอะ
ไป ต้องไปรับ FC ที น่ะบขสน่ะ มาจาก
อ๋อ
บขสสระบุรีใช่ไหม
ระยอง
โทรถามสิ FC ถึงไหนแล้ว
แกเคยเอาน้ำพริกมาให้ไง
ไม่ต้องถามว่า
แกเคยเอาน้ำพริกมาให้มานะเคยกินอยู่
มาถึงตรงไหนแล้ว
กำลังเดินทาง มาถึงสระบุรีเขาจะแจ้งให้รู้ว่าถึงแล้วเราเข้าไปรับ
ตาก็ไปทำภารกิจตาให้เรียบร้อยก่อน
อืม
อันนี้จบแล้วเนี่ยหมดแล้ว
ก็ใช่
ก็มีผูกผ้านะคือรอผูกผ้าอย่างเดียวตอนเนี้ย
ไอ้ข้างหน้าไม่มีปัญหา
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ผูกผ้า
จะทำได้
มันเหลือข้างหน้าตรงนี้ก็ พานพุ่มก็เป็นของแม่ลินแม่ลินก็จะเอามาเอง
สั่งไปแล้วพี่สั่งก็สั่ง
อันนี้ก็เตรียมมาให้แล้ว
ข้างหน้าหน่อยเดียวเองทำไม่ยากหรอกไม่ต้อง
โอ้ยไม่ยากหรอกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
วิตกกังใช่ไม่ต้องวิตกกังวล
ทั้งหมดมีแค่600 องค์เนี่ยไม่มีหมดเลย
เดี๋ยวก็ดีเองอะไรอะไรก็ดีเอง ดีทุกอย่าง
หรือว่าตัดรอ
เดี๋ยวเครียดดิ เดี๋ยวเครียด
โอ้เมื่อวานแกเครียดเมื่อวานแก เครียดเมื่อคืน
ให้นั่งเปล่า
อ๋อนั่งได้ครับ
เครียด
ไม่บิน
เครียดหนักเลยใช่ไหม
สบายใจแล้วใช่ไหมป๋า
ไปแล้วโอ้ครบแล้วเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
คืออะไร คืออะไรครบ
ขาดอะไรบ้างอ่ะ
โต๊ะเคียงสองตัว
อ๋อ
โต๊ะอะไร
ไม่มีโต๊ะ
อ่ะไม่ได้หวัดดีเขา เจ้าของสถานที่ นี่ส่องมากเดี๋ยวยิ่งเครียดหนักใหญ่เลย
ตรงนี้เราเป็นดาราเราก็ต้องสองกล้อง
สัม ไม่สัมภาษณ์FC ป่าคเนตมา
หันไปทางนู้น
เอาง่ายๆ
เดินทางไกลมาหลายร้อยกิโล
อย่าเดินทางไกลมาค่ะ
เพื่อมาเป็นกำลังใจแก่ป่าคเนต
เอาอีกคนหนึ่งขาดไปไหนล่ะ
ฮะ
คุณแต้วนภพัฒน์
เอาพี่พร้อมแล้วเนี่ย เอาผ้าเหลืองมา เร็ว
นั่งก่อน
รับสังฆทานเลยเอา
โอ้นึกออกแล้วอ๋อนึกออกแล้วเคยเจอกันแล้ว เคยเจอกัน
ตู้เย็นลง
ที่โน่น เนาะ
วัดพระฉาย
ลืม ใช่ฉันหลงขอโทษขอโทษขอโทษหลง
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษหลงหลง
ยะถาวาริวหาปูราปริ
จำได้อยู่ตรง
สรุปจะบวชใช่ไหมครับ
ปุ สาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุงหัมขิปเมวะสมิชันตุ
อ๋อนี่สั่ง
สรุปจะบวชตลอดชีวิตเลย
นิมนต์จากสุราษฎร์เดี๋ยวอันนี้มันนิมนต์จากสุราษฎร์
แม่นเหมือนกัน
จะบวชเลยไหมหรือว่ายังไงฮะ
ไป อ่ะกินข้าวเลยนี่ยังไม่ได้เข้าที่กิน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
หากินแถวนี้ใกล้ๆแหละ ใกล้ๆแถวนี้ ไป อร่อยก็ไปนู่นเลย
ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านนู้นเนี่ยอร่อย
ก๋วยเตี๋ยว
ร้านที่เราไปอะไร
ก๋วยเตี๋ยวที่เขาไปรีวิวอ่ะ
เออ
พอดี
โอ
รีวิว
ได้ข่าว้ว่าเขาบอกว่ากาแฟอร่อยจะ
ตาม
เออไปกินร้านนู้นอร่อยได้เยอะด้วย
ตามไปกินกาแฟไปป่ะ
อะไร
ใช่
ซอยเปโซ ไปซอยเปโซหน่อย นี่ยังไม่มา เดี๋ยวว่าอะไรกันนะอย่าลืมน้ำมูดนะเดี๋ยวผมไปเรื่อยอย่าลืมน้ำมูดนะ
เราว่าต้องไปของผ้าเหลืองก่อน เอาตอนนี้ซักผ้าเหลือง
อะไรน้ำมูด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 
ตอนนี้ซักผ้าเหลืองไว้อยู่ที่วัด
เออ
เดี๋ยวต้องไปคลองผ้าเหลืองก่อน
ไป หิวแล้วคอแห้งแล้ว
ไปป่ะ
ไม่ไปเพิ่งกินมาอิ่มแล้วเมื่อกี้ ซัดไปสองถ้วยแล้ว
หรือว่าจะไปกินกาแฟอีก
ว้ายไม่ไหวไม่ไหว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยนี่เดี๋ยวจะมาผูกผ้าตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะคุม เดี๋ยวไป
ผูกผ้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
พุ่มมันน้อยไป นี่แบบพุ่มใหืญ่เลย
อ ม
เดี๋ยวต้องทำใหม่
ใหญ่
ตา
เอาเลยกินน้ำเลย
ตา
ครับ
ขัดสักหน่อยก็ดีนะพุ่มเนี่ยเงินทอง
โอ้ยมันขัดไม่ได้
ขัดไม่ได้เหรอ
มันเป็นพลาสติก
เหรอ
ขัดหลุด
เป็นสีดำเลย
เป็นสีดำเลย
เหรอ
มีอย่างเดียวคือ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ายืนคู่กันหน่อยครับยืนคู่กันหน่อยครับอ่ะ
มา
ฮัลโหลฮัลโหล
กอดอ่ะกอดอะไรกอดกอดอะไรกอดอะไรอ่ะหนึ
โอเคโอเค
กอดหน่อ่ย
งสอง
โอเคโอเค
สาม
ซบหน่อยไม่ได้ซบมานานแล้ว
เออ เอา โอ้ย
แหมหน้าคนเบลอเบลาเอาตูดมาบังหน้ากันได้ไหม
ขออนุญาตเอาไปลงในช่องนะคลิปนี้ขออนุญาตเอาไปลงในช่องได้เนาะ
เอาเลยเอาเต็มที่
เห็นว่าก็ได้ไหมมันรังเกียจมันนั่นว่าตูดมาบังหน้ากัน
ครับพยายามบอกต่อไป
ดีนะบ่แม่นก้นน่ะ
เอ้ยสูตร
ถ้าตูดนี่ไปให้อภัยอยู่
ไป
ไปแล้วกินข้าว
ไปไป
ครับผมไป
ไม่ไปแน่นะ
อิ่มแล้วฮะเพิ่งทานมาเพิ่งกินมา เป็นยังไงบ้างครับพี่ มานัทเอ้า
อยากได้
มะม่วงหมดแล้วบ่
นี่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 
โอ้เหลือเท่านี้ โอ้สุดยอดเลย นี่ยินข่าวไป FC ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้บ่ไหนดูซิ
โอ้โห นี่
ไหนดูซิโอ้คนไหนซื้อให้เนี่ย
หาไม่ได้เลยนะนี่
สุดยอดเลยโทรศัพท์ใหม่พี่มานัทฮะ โอ้โห ดีใจด้วยครับ
ดูนะครับใครมีเครื่องเก่าๆก็บริจาคได้
เล่นไลน์เล่นเน็ตได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พรุ่งนี้รับถู
รับโทรอย่างเดียว อ๋อก็ยังดีอุตส่าห์ติดต่อได้เนาะ
ใช่ก็กลัวจะสูญพันธุ์ไง
เออ เออ
<laughs>
ใช้เลยโนนา โนโก
บอกกันนะ FC คนไหนถ้าเครื่องไม่ได้ใช้ก็ผ่านมาได้
เอาไปขายต่อใช่ไหมฮะ นี่กล่าวว่าเครื่องเก่าเอาไปจำนำ
เครื่องเก่าก็จะอนุรักษ์ไว้
อ๋อ อนุรักษ์ไว้
ไปไปไป
ร้อนเนาะ อบอ้าวมากเลย
มีดีไม่ได้ มีก็ลูกหลานเยอะ
อืม
เขาเห็นเขาก็อยากใช้เอาไป
อ๋อ มีดีๆเขาลูกหลานเอาไปใช้หมด
ครับ
เขาถอดเอาเลย
เขาไม่มีใช้เราก็ต้องให้เขา
อ๋อแล้วเขาก็เอาไอ้โมบายมาเปลี่ยนเรา
ครับ นี่แหละ
เครื่องเก่าก็หลานเอาไปใช้
ครับ
ลูกเอาไปใช้ ยอดเลย เอ้าเอามาอะไรเนี่ย
มาเตรียมตั้งโต๊ะไว้ขายของ
อ๋อทั้งโต๊ะขายของ อ๋อได้ยินข่าวว่า
พรุ่งนี้
พี่เก็บค่าที่ด้วย
ครับเพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งก็เป็น
เม็ดละร้อยบ่
จริงๆผมจะอยู่150อ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นกันเองก็200แต่ถ้าคนอื่นมาก็เหลืออยู่100เดียว
อ๋อตอนนี้เริ่มจองที่วัดเม็ดแล้วนะครับขายพรุ่งนี้วันเดียวเนาะ
ครับ
เม็ดละ150จากพี่มนัส งานผ้าป่าพ่อพายพรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้ครับ
คาดว่าคนน่าจะมาเยอะนะพรุ่งนี้เนาะ
เตรียมสถานที่ไว้เยอะแยะเลยสถานที่จอดรถเรา
ครับผม เออ เอาสู้ๆครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ